ก็สวัสดีนะครับทุกคนตอนนี้ วันนี้เป็นวันที่ 12 เมษายนนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นวันที่ วันขึ้นปีใหม่ของไทยนะครับ ผมใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่าวันที่ 13 นะฮะแต่ว่าก็นั่นแหละวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับ ผมซึ่งนกเฉลยวันนี้นะฮะตัวนี้ซึ่งผมไปต่อมาจากป่าภูเขาลึกนะครับ ทุกคนใช้เวลาในการต่อนะครับ ผมก็หลายหลายหลายเดือนอยู่นะครับกว่าจะได้มาขนาดนี้นะครับ ซึ่งพวกนี้ส่วนมากเวลาที่เข้ามาร่วมกับนกต่อผมนะครับ ผมจะไม่ค่อยได้ยินเสียงนะฮะทุกคนก็คือถ้าไม่มีได้ยินเสียง ไม่ได้เห็นลีลา ไม่ได้เห็นเสียงกุกเสียงอะไร ผมจะเข้ากรงรวมไว้ก่อนนะครับ ผมเผื่อว่าสักวันหนึ่งผมก็จะแล้วค่อยมาคัดขึ้นกรงอีกทีหนึ่งนะครับไอ้พวกที่ไม่ได้ยินเสียงนะครับ ส่วนพวกที่ได้ยินเสียงเลยนะครับ ผมก็จะขึ้นกรงไปเลยนะฮะถ้าเราต่อได้เลยนะครับพวกนี้ก็นานแล้วนะครับ ที่จริงก็สามารถคัดขึ้นกรงได้แล้วนะครับ ทุกคนกรงว่างตอนนี้ก็มีพอมีเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ ทุกคนเนาะผมก็ติดธุระนู่นนี่นั่นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวอดใจรอนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับไปสัมผัสบรรยากาศในป่าภูเขาลึกนะฮะไปไล่ล่าเก็บเกี่ยวนกป่าภูเขานกคารม ซึ่งอยู่ในป่าภูเขาป่าธรรมชาตินะครับ ทุกคนมาให้ได้ทุกคนได้ไปเลี้ยงนะครับ แล้วก็ เราก็จะไปลุ้นกันว่าจะ ในช่วงที่ผมว่างนะฮะจะ ไปได้นกแบบไหนนะฮะอ่ะวันนี้ก็เลย มาปล่อยนะครับ ผมแล้วก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะฮะสำหรับการเดินทางกลับบ้านไปหาพี่หาน้องนะครับ ผมหาผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ ทุกคนก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับ ผมขอให้ระมัดระวังนะฮะไปถึงเส้นชัยดีกว่าไปไม่ถึงนะครับ ถึงเราจะไปช้าแต่เราไปปลอดภัยนะฮะญาติพี่น้องของเรายังรออยู่นะครับ ทุกคนก็ขอให้ทุกคนเดินทางโชคดีปลอดภัยนะครับ ผมโดยสวัสดิภาพวันนี้ก็ ไปปล่อยสู่คืนสู่อิสรภาพครับผมสำหรับนกเฉลยชุดนี้เป็นนกป่าภูเขานะฮะมีหลายคนหลายท่านนะครับ ที่อยากจะได้อยากจะแบ่งนะฮะแต่ว่าจริงๆผมก็อยากจะคัดแบบว่านกที่มันให้มัน ได้เกรดดีๆขึ้นมาหน่อยนะครับ ถึงจะแบ่งปันไปนะฮะซึ่งพวกนี้ก็ยังไม่ได้ยินเสียงไม่ได้อะไรเลย เพราะฉะนั้นปล่อยนะครับผมทุกคนวันนี้อ่ะ สู่อิสรภาพครับไป หนึ่งตัวไปแล้ว สองไป นกชุดนี้อาจจะบินไม่แข็งแรงนะครับ ทุกคน3 4ไป เพราะว่าเนื่องจาก ได้กักขังไว้ค่อนข้างนานนะฮะก็รอขึ้นกรงนะครับ ก็ยังไม่มีเวลาอ่ะอีก2ตัวครับผม3ตัวครับไป สู่ป่าธรรมชาติครับ อ้าวคืนอิสรภาพให้กับนกนะครับ ทุกคน ยังไม่ไปนะฮะยังไม่ยอมออกนะฮะ ก็เดี๋ยวก็ไปนะครับ นี่ไปอีกแล้วนะครับ อ้าวไปลูกไปลงไปข้างล่างไปลูกไป ลงไปต้องถอดคอนนี่ก่อนนะครับ ทุกคน เนี่ย เอาไปลูกไปไปลูกไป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 ลูก ไป เดิน เดิน ตัวนี้เดี๋ยวผมจับออกเลยดีกว่านะครับ ทุกคน เหลือตัวเดียวฮะ ก็ทุกตัวกินอาหารอะไรอิ่มหมดนะครับ ทุกคน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปปล่อยในป่านะครับ แต่ถ้าปล่อยตรงนี้นะฮะ ผมกลัวว่าจะปล่อยในป่าแล้วทีนี้ซึ่งเขายังไม่แข็งแรงนะครับ ทุกคนไปปล่อยในป่าศัตรูธรรมชาติมันเยอะนะครับ เดี๋ยวโดนเหยี่ยวโดนกระปูดโดน อะไรก็ตามแต่ที่เป็นศัตรูธรรมชาติทางธรรมชาติของนกเขาใหญ่นะฮะซึ่งถ้าปล่อยแถวบ้านผมอย่างนี้นะครับ ทุกคนมันก็เวลามันจะบินมาผมก็ให้อาหารนู่นนี่นั่นเทไว้ มันก็สามารถยังได้กินนะครับ เราก็ยังได้เห็นอีกอยู่นะฮะอ่ะทุกคนตัวสุดท้ายครับผม ไป กอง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 ไปแล้วครับผม ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ ผมในวันสงกรานต์เที่ยวให้สนุกนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวเจอกัน